สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ดวงความรักในอีก 2 เดือนถัดจากนี้ เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนคนนี้กับความรักในอนาคตของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุไฟในอีก 2 เดือนถัดจากนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้าง ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงและคนที่จะเข้ามาจะดีสำหรับคุณไหมมาฟังคำนายในเซตที่1กันได้เลยครับว่าชาวธาตุไฟกับความรักจะเป็นยังไงนะครับเปิดมาดูเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความรักนะครับในอีก 2 เดือนนี้เองเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับบอกเลยว่าคนที่มีคู่นะครับเตรียมใจให้ดีนะครับมีโอกาสและมีจังหวะที่เหมาะสำหรับการร่วมเดินทางเป็นชีวิตคู่แบบจริงจังนะครับใครที่อยู่ในสถานะคนคุยณเวลานี้เองกำลังเตรียมพร้อมเพื่อเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะครับหรือไปในทิศทางที่มันดีกว่านี้ พัฒนานะครับต่อยอดกับเรื่องของความรักไปได้ไกลกว่านี้นะครับคนที่ดูใจกันอยู่มีโอกาสลงเอยใช้คำว่าแฟนกันเกิดขึ้นคนที่พัฒนาในรูปแบบของคำว่าแฟนอยู่แล้วมีโอกาสย้ายไปอยู่ร่วมกันนะครับย้ายที่ทำงานไปอยู่ใกล้กันย้ายไปอยู่ห้องเดียวกันนะครับหรือว่าไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะใจคุณปรารถนาเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมีโอกาสได้ซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกันนะครับเป็นทรัพย์สินร่วมระหว่างคู่รักและคนในความสัมพันธ์ในอีก2เดือนถัดจากนี้ครับเซตสองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักในอีก2เดือนนะครับจะเป็นไงบ้างของชาวธาตุไฟนะครับในเซตสองนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าอะไรที่ตกลงร่วมกันนะครับมีพันธสัญญาร่วมกันจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะครับมีการต่อยอดร่วมกันมีอะไรที่มันต่อยอดในทิศทางที่ดีร่วมกันนะครับแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะอาจจะต้องใช้ตังค์นะครับในการดำเนินซึ่งความรักในอนาคตนะครับในช่วง2เดือนนี้ครับจะมีเรื่องของการที่จะได้จับจ่ายนะครับได้ซื้ออะไรบางอย่างเพื่อเข้าบ้านนะครับรวมถึงการพัฒนาเชิงความสัมพันธ์นะครับเช่นย้ายมาอยู่ร่วมกันเปลี่ยนที่ทำงานนะครับได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับย้ายไปอยู่ด้วยห้องเดียวกันเกิดขึ้นก็มีความหลากหลายที่ต้องใช้กับเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ผมมองว่าในช่วง2เดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ชาวธาตุไฟเองนะครับจะได้พัฒนากับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เองเนี่ยเป็นไปอย่างดีงามเกิดขึ้นอะไรที่เป็นพันธสัญญาหรือว่าเคยคุยเคยตกลงกันไว้นะครับจะได้ร่วมเดินทางร่วมกันและได้ใช้คำนั้นอย่างจริงจังสำหรับความสัมพันธ์ใช้คำว่าแฟนใช้คำว่าคนรักนะครับคู่รักนะครับหรือว่าคู่ครองเกิดขึ้นถือว่าสำเร็จอย่างที่ใจของชาวธาตุไฟตั้งใจหวังไว้ครับอันในเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงความรักในอีก2เดือนนี้นะครับของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับในเซตสุดท้ายนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่า ความรักและความสัมพันธ์ของคุณกำลังเป็นไปทางที่ดีนะครับแม้คุณอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าความรักที่มันจะ เกิดขึ้นณเวลานี้เองเนี่ยจะเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับหรือว่าเป็นไปอย่างคล่องตัวเกิดขึ้นในอนาคตแต่ผมมองว่าทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะครับในปีนี้เองเนี่ยสำหรับคนโสดนะครับก็จะมีแฟนเกิดขึ้นจะมีคนรักเข้ามาเกิดขึ้นและในช่วง2เดือนนี้เองเนี่ยใครที่ตั้งเป้าหมายกับเรื่องของความรักอยู่คุณจะได้โอกาสได้เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่นะครับเจอคนที่เหมาะสมกับคุณและความรักของคุณอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าตื่นเต้นมากนะครับสำหรับความสัมพันธ์เพราะคนคนนี้เองเนี่ยเข้ามาในทิศทางของความเรียบง่ายนะครับเข้ามาให้ใจในทางที่ดีพร้อมพัฒนาต่อในความสัมพันธ์ในอนาคตรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยก็ชอบอะไรที่เรียบง่ายด้วยเช่นกันผมเลยมองว่าความสัมพันธ์ในช่วง2เดือนนี้จะมีแต่เรื่องดีๆครับคนที่เป็นแฟนกันก็จะได้ย้ายไปอยู่ร่วมกันนะครับรวมถึงคนที่มีความรักอยู่แล้วมีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็อาจจะได้ซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกันในช่วงเดือนนี้นะครับและรวมถึงความสัมพันธ์ในอนาคตเองเนี่ยเป็นไปอย่างดีนะครับที่จะพัฒนาต่อเพราะว่าชาวธาตุไฟเนี่ยมองทิศทางความรักอย่างชัดเจนอยู่แล้วในปีนี้นะครับและในช่วง2เดือนนี้เองเนี่ยเหมาะที่จะพัฒนาเชิงความรักเหมาะที่จะเข้าไปจีบเข้าไปคุยนะครับหรือพัฒนากับใครสักคนหนึ่งอย่างชัดเจนครับ